มาอีกแล้ว ร้านไอศครีม ผู้บ่าวสาวอีสานมันนี่มีผู้สาว
ยังไม่ได้เป็นสาว
저지 만나고 지랄이요 정말.
หืม
จมสเกลใช้จมสเกล
เมียมานำ นี่เอารถทางไว้ละ
จากอัน
เอาสาวเลยไหม
เอา
เอาไป เอาหลายรถก็ได้ ถ้าใจเราไปจ่ายยัดนี่
นี่
เป็นคู่ปะ
2 4 6 8 10ให้เราเอาก่อน
เอาทีมสวยไปเราสองอันนึง เอาทีมสวยคนละอันของเรา
อันนี้แพงอันนี้แพง
นี่ละ2,000
นั่นแหละอันนี้มันรุ่นแพงยี่ห้อ
โอ้ หืม เอาแม่ขัดใจเอา เดี๋ยวโอเคบใจรีบไปละ ไอ้ มานี่ เอาดีเหรอ
ดูไว้
อ๋อหมูแล้วสอบกินนั้นนั่นเออเอาทีมสวยมาคนเอาไป4 อัน ให้เท่าแกอีก นี่เท่าแกพามาเลี้ยงกันเลย นี่อุด
봤 어.
อุดอันนี้นี่อุดใส่อย่างนี้ใส่
아이 지랄 하지 마. 그건 내 려놓고 이거 다 사장님이 할 거니까.
อันนี้ 아니요 아니요
뭘 아니 아니 아니.
홀른 사장님 밥 옷 밥 <laughs> 아니 아니
에헤이 모기까지. 다음에
아니 아니 아니요.
아니 다음에.
อุ้ย ช่วยใหญ่เราเป็น ไอ้
เท่าแก่ใจเองอีกแล้ว โอ้บ่กล้าเอาอีกแล้วเนาะ
ช่วยใหญ่เอา ช่วยใหญ่เหรอ
พี่ตัวใหญ่อยู่พี่ เดี๋ยวปล่อยเราจ่ายเงินก่อน โอ้เท่าแก่บ่ยอมไม่หนีละ
อะไร4,500เดี๋ยว
ไหน
เนี่ยอันนี้นะ4,500
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ 3,500
บัวนี่ 4,500นี่ของเราชอบนะเอานี่เราไปอันก่อน ไป
เรามาถ้วยเวลาเรามาซื้อของเราเรามาอันไหนถ้วยอย่างเงี้ย
เอาไหม
เท่าไหร่นะ ให้เราจ่ายเงินก่อน
โอ้
นั่นเท่าไหร่นะ
โอ้นี่ของ
เอาขนม
พ่อ
20หน่วย10,000เดียว แม่นบ่
อืม
20หน่วยแถม10หน่วย10,000เนี่ย คือเพลงแท้
เดี๋ยวซื้อเนี่ยเราเนาะ
อืม ไอ้กันยัง
สั่งกระจับเอาเลยเด้อ
อืม
จับให้บ่าวให้เท่าแก่เลยเด้อ
อืม
เท่าแก่แย่งเอาไปจ่ายอีกแล้วครับเนี่ยมันมาซื้อ ก็เท่าแก่ก็เป็นแบบนี้เนาะ
นี่มา ดีละ
เจ้าหลายก็เป็นแบบนี้ละ
อืม งานแต่ลูกน้องอ้วนโอเคกันเลย นี่แซ่บบ่
นี่ อันนี้เป็นขนมปัง
ถ้วยนี่ร้อยเอา
ด้วยเนี่ย
อืม
เอาไหมเดี๋ยวปล่อยเท่าแก่นี่ก่อน คนเขาเท่าแก่หัวฟู หัวฟูแล้วครับเท่าแก่ผม
ไอ้เติมเงินมาเอาเงินไอ้มา
สาวสารเป็นคนแอบใจเด้อ เห็นบ่
อืม
โอ้ มาซื้อของเท่าแก่
เดี๋ยวใจถึงละ เดี๋ยวไม่ได้ใจเองเทีย
เจ้าจานนี้อันกี่บาทนี่
นี่ยี่ห้อ
โอ้นี่8,500
นี่ไอศกรีมยี่ห้อ
เนี่ยสาวสารเรามากกันนี่ละไอ้วะ
อืม อันนี้ร้านไอศกรีมถูกเนาะ
อืม
มันเป็นเค้ก
นี่เท่าแก่ผู้ชายใจดีขนาดเลย
อืม
ยัง
เชอร์รี่เนี่ย อันเชอร์รี่นี่สตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่นะ
อืม
ของเราอ่ะ ของเขา
เรามักวานิลาตัวแกผู้ชายอ่ะ
เอาไว้ในร้านก่อน ของเขาว่าไหน
มีขนมเราขนมนี้เรา เอากินมา
เอาขนมก็ได้
못 버는 거.
อืม
그래서 혼자서 그 고생이네. 이거 안 돼요?
หัวขนมนี่บอก
야, 옷 가자.
เนี่ย
이거 네 거.
สั่งอยู่ซาจัง
왜? 또 사는 거요?
อืม
또 사는 거요?
เนี่ย อ๋อ
빵 이거 어떻게 해요? 연개
위에 있거든요.
아
12개 3,000원.
12개 3,000원?
어.
그냥 12개 두 개, 두 봉지, 두 봉이요.
네, 그냥 해요.
네. ซื้อขนมปังพร้อม
나 주려고 그러는 거지?
เนี่ย
어, 잘 먹을게.
<laughs>
언니야, 난 13개 줘.
아, 이거 호두 광자?
호두 과자.
아.
야, 너 진짜 이제 한국말 잘 읽는다. 너 한국어 공부 조금만 더 하면은 더 할 것 같아요.
ผู้สาวก็นั่งง้องอเนาะ
อืม
ให้ลูกก็นั่งง้องอ
อืม
<laughs> สาวอีสานสาวอีสาน
ไม่อยากใช่วันนั้นบอกอย่ามาเล่นตูเลยเถอะ กูมาเอาอยู่สิแล้วมัน
เอาของเขามานี่เอาของเขามาใส่นี่นั่นคือคนเท่าปัจจัย คนเท่าจะเอาไปลีลาอย่าเดียวอย่า
ไอ
หืม
ฮะ โอ้ของเขาเอานี่กัน
고마워요.
นี่
고 마워요.
เนี่ย เนี่ย
เอ๊ะ
잘 먹을게요.
เอ๊ะฉันถือให้
เอาไอติมขนมอันไหน
เดี๋ยวคนเนี่ย
<laughs> เอาไอติมขนมอัน
เดี๋ยวก่อนขึ้นรถไปกัน
<laughs>